จบลงไปแล้วนะครับกับการแข่งขัน AfreecaTV VALORANT Challengers สองพันยี่สิบสี่ Thailand Split หนึ่ง รอบโปรโมชั่น ทัวร์นาเมนต์ที่คัดหา สอง ทีมที่ดีที่สุดในเหล่ากลุ่มนักล่าฝัน นักแข่งมือสมัครเล่นในสนาม Tier สาม เข้าสู่ลีก Tier สอง อย่างเป็นทางการ เป็นการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความเดือดของเหล่าหน้าใหม่ และดราม่าจากการตัดสินใจที่ฉาวโฉ่อย่างทีม Xgod ดีกรีเต็งแชมป์เข้าลีกกลับกลายเป็นว่าทำผิดกฎการแข่งขันและถูกตัดสิทธิ์ออกไป ทำให้โอกาสครั้งที่ สอง ส้มหล่นตกไปที่ Valee Thai Esports และ a l i c a t Esports Family ได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ในคลิปนี้ครับผม พี ซี เอฟ เอ็กซ์ จะสรุปเรื่องราวทั้งหมดของการแข่งขันคัดเลือกสุดอลเวงอย่าง AfreecaTV VALORANT Challengers สองพันยี่สิบสี่ Thailand Split หนึ่ง รอบโปรโมชั่นกันครับ เช่นเคยครับก่อนเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ sub และกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ ช่วยให้ช่องของเราเติบโตนั่นเองครับ และก็พักหลังเนี่ยเรา stream กันบ่อยมาก เพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันรอเขียนสคริปต์ไม่ได้จริงๆครับ มันต้องเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะก็แบบดราม่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นมานะ อย่าเพิ่งคิดว่าผมจะทิ้ง format การทำวิดีโอไปล่ะสำหรับแฟน ๆ ที่ชื่นชอบคอนเทนต์วิดีโอโดยเฉพาะหายห่วงได้ครับ และก็ Watch Party ในส่วนของการแข่งขันเนี่ยเราจัดกันที่แพลตฟอร์ม Africa ที วี ที่เดียวนะครับ ถ้าอยากรับชมกีฬามันๆไปพร้อมกับผมแล้วก็ฝากไปกดติดตามในลิงก์ช่องด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ไทม์ไลน์แรกกันก่อน ผมคิดว่าหลายๆคนยังคงงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ นั่นคือสาเหตุที่ Xgod ถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันครับ Xgod เนี่ยเป็นทีมที่หลายๆคนจับตามองอย่างมาก เพราะเป็นทีมที่ประกอบไปด้วย rank ซูเปอร์สตาร์นะครับ อย่าง Primmie เฮเทซี่นะครับ หรือพวกอดีตผู้เล่นจากทีม tier หนึ่งอย่าง Garnets ในการแข่งขันรอบ Open Qualifiers พวกเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับ โดยการคว้าอันดับหนึ่งของการแข่งขัน เป็นว่าที่ตัวแทนอันดับหนึ่งในการไปท้าทายทีม The Infinity Esport ทีมจากลีกเพื่อแย่งสล็อตมานั่นเอง และอันดับ สอง ของการแข่งขันนั่นคือทีม Ban Nong Chok ครับ ทีมรวมดาวที่นำโดย Exy นะครับ อดีตผู้เล่นจากเซอร์เซีย ซึ่งก็พ่วงด้วยเดเรนนะครับ ก็เป็นอดีตผู้เล่นจาก เอ็ม ไอ ที เอช แล้วก็เพดิโอจาก Infin แต่ก่อนที่จะเริ่มแข่งโปรโมชั่นนะครับ จู่ๆก็มีดราม่าเกิดขึ้นครับ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต และฮือฮาใน community อย่างมาก มันเริ่มต้นมาจากเรื่องของข่าวลือว่าด้วย Xgod ครับ ได้มีการสวมรอยผู้เล่นกันระหว่างการแข่งขัน ซึ่งผมไม่รู้แน่ชัดว่าสวมรอยยังไง หรือรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ และความรุนแรงของสถานการณ์เนี่ยมันก็รุนแรงขึ้นไปอีกนะครับ จากรูปแชทที่หลุดจากใน X หรือ Twitter ว่าด้วยบทสนทนากับแผนการกระทำดังกล่าวทำให้ก่อนเริ่มแข่งรอบโปรโมชั่นครับได้มีการเปิดมติให้มีการสืบสวนสอบสวนว่าด้วยข้อกล่าวหาดังกล่าวครับ หลายคนก็ตั้งตารอว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และแล้วมติสืบสวนก็ได้จบลงด้วยโพสต์นี้ครับ Xgod ถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันรอบโปรโมชั่น เนื่องจากมีการกระทำผิดกฎการแข่งขัน ซึ่งในรายละเอียดนั้นก็ไม่ได้ระบุไว้อย่างเป็นทางการว่าทำผิดกฎข้อไหนนะครับ หรือทำผิดอะไร เขียนไว้เพียงแค่ทำผิดกฎเท่านั้น ในเรื่องบทลงโทษก็ยังไม่มีการระบุแน่ชัด ทิ้งไว้เพียงแค่กำลังสืบสวนเพิ่มเติมอยู่ และทีนี้เอาไงต่อดีล่ะกับการแข่งขันรอบโปรโมชั่นทางทีมงานผู้จัดก็ได้ออกมาแจ้งรายละเอียดการแข่งขันต่อครับ นั่นคือก็จะมีการจัดแข่งระหว่างทีม Valee Thai Esports ปะทะกับ a r i c a t Esports Family แข่งกันอีกครั้งหนึ่งในฐานะอันดับ สาม และอันดับ สี่ ในรูปแบบ Best of Three ทีมที่ชนะนะครับก็ได้เข้ามาแทนในฐานะสล็อตที่ สอง ส่วน Ban Nong Chok นะครับก็ลอยลำในฐานะอันดับ หนึ่ง แทน Xgod ไปนั่นเอง ผลของการแข่งขันระหว่าง สอง ทีมนี้นะครับปรากฏว่า Valee Thai Esports สามารถเอาชนะ a r i c a t Esports Family ไปได้ สองต่อศูนย์ ทำให้ Valee Thai Esports ครับกลายเป็นทีมระดับ สอง สู่การท้าทายอินฟินกับการแข่งขันโปรโมชั่นครับ มาที่ในการแข่งขันโปรโมชั่นที่เริ่มต้นด้วยคู่เปิดสนามอย่าง Ban Nong Chok ปะทะกับอินฟิน ใน map แรกครับ Ascent อินฟินเปิดเกมรุกได้ไม่สวยงามนัก จังหวะของพวกเขาเนี่ยไม่สามารถเจาะการกันของ Ban Nong Chok ได้เลย ในขณะที่ Ban Nong Chok นะครับสไตล์การเล่นของพวกเขาเนี่ยโดดเด่นอย่างมาก นั่นคือทำจังหวะรุนแรงและไวไว้ก่อนเสมอๆครึ่งแรกนะครับจบที่ เก้าต่อสาม ที่สลับฝั่งมาอินฟินก็ได้แสดงศักยภาพในฐานะทีมลีกให้ได้ดูกัน พวกเขาสามารถอ่านการบุกของ Ban Nong Chok ได้อย่างเฉียบขาดครับ ไม่ว่า Ban Nong Chok จะทำอะไรก็แล้วแต่ครับอินฟินสามารถเดาถูกได้เกือบทุกครั้ง และทำให้สกอร์พลิกกลับไปกลับมาเป็น สิบสองต่อสิบสอง เข้าสู่ overtime ที่ท้ายที่สุดครับอินฟินควบคุมสติได้ดีกว่า สามารถเอาชนะ Ban Nong Chok ไปได้ในแผนที่แรก Ascent ครับ มาที่แผนที่ที่ สอง ครับ อย่าง Sunset ที่ต้องบอกเลยว่าความโดดเด่นของ Ban Nong Chok มันแสดงออกมาให้ชัดเจนขึ้นอย่างมากเลยในแผนที่นี้ ด้วยแผนที่เนี้ยมันชิงไหวพริบและความไวเป็นหลักครับ ทีม Ban Nong Chok ก็เปิดไพ่อย่างเลสของทีบีลอย ที่เร่งจังหวะเกมอย่างบ้าระห่ำพวกเขาระเบิดภูเขาเผากระท่อมบุกรุนแรงไม่กลัวตายปุ่ม ดับเบิล ค้างทำจังหวะไวมากๆจนอินฟินไม่สามารถต่อกรเกมบุกของ Ban Nong Chok ได้เลย Ban Nong Chok จบครึ่งแรกฝั่งบุกด้วยสกอร์ สิบต่อสอง และในครึ่งหลังด้วยความห่างของสกอร์ที่กว้างขนาดนี้ ผสมผสานกับความไวที่ Ban Nong Chok ใช้มันได้อย่างโหดเหี้ยม พวกเขาจึงจบแผนที่นี้ด้วยสกอร์ ห้าต่อสิบสาม เข้าสู่ map สาม อย่าง Split ครับ ที่เราได้เห็นการเล่นสุดแปลกแต่โหดเวอร์วังจาก Ban Nong Chok เพราะพวกเขาเล่นไอโซและเกโคในแผนที่นี้ครับ ใช่แล้วครับคุณฟังไม่ผิด Ban Nong Chok ใช้ตัวอย่างไอโซเป็นตัวแปรหลักในการทำแผนด่านนี้เลย และมันแสดง value ออกมาได้ชัดเจนมากๆครับ จาก skill โล่ของเขาที่เป็น skill หลักในการทำเกมบุกที่โหดเหี้ยมของ Ban Nong Chok แผนเกมบุกของ Ban Nong Chok คือส่งโล่ให้เลสเลยครับทำจังหวะไวที่มันไวมากๆ ไวในขณะที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แม้ในการแข่งขันระดับ tier หนึ่งด่านซันเซ็ตเนี่ยว่าไวแล้วนะ มา Split พวกเขามีแผนการเล่นที่จังหวะวางไว้ชัดเจนครับ และมันเป็นการเล่นที่เกือบจะสมบูรณ์แบบเลยล่ะ ติดที่อย่างเดียวครับ นั่นคือ Ban Nong Chok ไม่รู้จักคำว่าพอเลย พวกเขาเล่นแบบเสี่ยงๆอยู่ตลอดเวลา ไม่สนเรื่องทฤษฎีครับ เน้นทึบสกูไว้ก่อนเลยฮะทำให้แม้ว่าจะทำจังหวะได้เปรียบอยู่เสมอๆ แต่กว่าจะเริ่มเก็บแต้มได้ก็เสียสี่ราวติดต่อกันให้กับอินฟิน
ยังได้เลยครับทีมบิลอยเก็บไปสามแล้ว
ลอยครับเปลี่ยนเป็นบูลด็อกกันบ้างขวามือเดินมาแต่น็อตเอ็กดีให้คมตัดทางฝั่งของเพดิโอไป one tap ครับ แล้วเดินต่อเนื่องมาทีบีลอยแล้วน็อตเอ็กดีมีแวนดอลสเปย์เคาะมาหนึ่งเคาะมาสองแล้วเคาะมาสามน็อตเอ็กดีเก็บไปสี่เอาให้ครับ
โอ้
Infinity Sport
น็อต เอ็ก ดี เฮ้ย
แต่พวกเขาก็คุมจังหวะกลับมาได้อยู่นะครับทำให้สกอร์ครึ่งแรกจบที่ ห้าต่อ เจ็ด Ban Nong Chok ได้เปรียบ สอง แต้ม มาที่ครึ่งหลังครับที่พลังของอินฟินดูเหมือนจะหายไปเกือบจะหมดถังแล้ว จังหวะการเล่นของพวกเขาถูก Ban Nong Chok กุมไว้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะใช้แผนไหนก็ตามนะครับอินฟินไม่สามารถสร้างความได้เปรียบเพียงพอต่อการเอาชนะพวกเขาได้เลย และท้ายที่สุดครับ Ban Nong Chok เอาชนะอินฟินไปได้ สิบสามต่อ แปด ส่งให้ Ban Nong Chok กลายเป็นทีมที่ เจ็ด ในลีก วี ซี ที Challenger ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในส่วนของอินฟินก็ต้องรับศึกหนักต่อทันทีกับ Valee Thai Esports ครับ โอกาสสุดท้ายของพวกเขาในการกลับสู่ลีกอยู่ที่การแข่งขันครั้งนี้ ในส่วนของ Valee Thai Esports นั้นนะครับผมไม่แน่ใจเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะ แต่เหมือนกับว่าจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นหนึ่งคน นั่นคือเมอร์จี้ออกและเป็นอิ้วเข้ามาแทน แต่ไม่ชัวร์นะครับจุดนี้ และก็เหมือนจะมีโค้ชเข้ามาในทีมด้วย อย่าง Beaver ยี่สิบเอ็ด ที่ในแฟนเพจของวลีเนี่ยใส่ไว้ว่าเป็นผู้จัดการทีม และผมก็ไม่รู้ว่าเพราะความเปลี่ยนแปลงส่วนนี้หรือเปล่านะครับที่ทำให้ Valee Thai Esports มีฟอร์มปีศาจอย่างมาก พวกเขาเปิดเกมแรกที่ map Lotus map ที่ขึ้นชื่อของ Valee Thai Esports ที่เขามีสไตล์การเล่นที่ดุดันนะครับพุ่งเข้า site รัวๆอะไรแบบเนี้ยและนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่ผมพูดถึงครับ Valee Thai Esports ไม่เล่นเร็วเหมือนแต่ก่อนเลย พวกเขาเดินเกมมันอย่างช้าๆ การเล่นของวลีไทยครับเปลี่ยนแปลงไปแบบคนละภาพเลย ภาพที่ติดตาเรามักจะเห็นเอนโดพุ่งเข้า site มารอบนี้นะครับทั้งทีมเล่นอย่างมีมิติมากขึ้นอย่างมากเลยล่ะ และการตัดสินใจของทีม แผนการเล่น การวางหมากต่างๆ มันคือ textbook หมากทฤษฎีของ Valorant ระดับสูงเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหาข่าวนะครับ อินฟินออกมา A สามตัว พอได้ข่าวปุ๊บปั๊บพวกเขาจับตี C ทันทีเลย ความไวในการเล่นของ Valee Thai Esports ไม่ได้หายไปไหนเลยครับ พวกเขายังทำจังหวะได้อย่างบ้าระห่ำเช่นเคย แต่มันเป็นความบ้าระห่ำที่มีชั้นเชิงอย่างมาก มีความเสี่ยงที่น้อยลงแบบมหาศาล นี่คือ Valee Thai Esports ครับที่หลายๆคนเคยพูดไว้ว่า ถ้าพวกเขามีโค้ชทีมก็น่าจะเก่งขึ้นกว่านี้ เกมนี้แหละครับที่ทำให้เราได้เห็น Valee ไทย สองจุดศูนย์ พวกเขาเล่นเกมนี้เสมือนกับผู้เล่นระดับมืออาชีพเลยละอินฟินไม่สามารถต่อกรอะไรกับ Valee Thai Esports ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ ครึ่งแรกจบที่ สิบต่อ สอง และจบ map แรกที่สกอร์ สิบสามต่อ สี่ วลีไทยขึ้นนำไปก่อนสู่แผนที่ที่ สอง อย่าง Ascent map ที่เราเห็นแล้วว่าอินฟินนั้นแข็งแกร่ง แต่เล่นได้ไม่ทันไร Valee Thai Esports ก็แสดงการเล่นที่เหนือชั้นให้เห็นกันครับ พวกเขาสามารถเล่นตัดจังหวะเกมของอินฟินได้อยู่หมัดเลย Valee Thai Esports ในฝั่งกันครับ พวกเขากดดันปิดตายการเล่น default ต่างๆของอินฟินได้อยู่เสมอๆ และก็ภาพเดิมเลยครับอินฟินทำอะไรไม่ได้เลย จบครึ่งแรกที่ สิบต่อ สอง อีกครั้ง สลับมาฝั่งกันบ้างสำหรับอินฟิน พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าการกันของอินฟินเนี่ยใน Ascent มันแข็งแกร่งนะ เพราะเขาทำลายการเล่นของ Ban Nong Chok ไปแล้ว ซึ่งเริ่มต้นครึ่งหลังก็ดูดีเลยครับ ปิดได้ สาม รอบติด แต่ในรอบที่ สี่ นี่สิครับ มันได้กลายเป็นตาบาป และน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้โมเมนตัมของอินฟินหายไปตลอดกาลเลย พวกเขาแพ้ eco แบบ ห้า ต่อ สี่ ครับ ใช่ครับ พวกเขาแพ้ในราวที่ได้เปรียบแบบเต็มประตู คือเนี่ยมันเป็นข้อสังเกตที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่เกมแรกที่เจอกับ Ban Nong Chok เลย นั่นคืออินฟินไหวพริบและการตัดสินใจเนี่ยของรายบุคคลมันดูแปลกๆครับ และรอบนี้แหละครับที่มันแสดงออกมาได้ชัดเจนจริงๆ จากการเล่นที่ไม่รัดกุมที่การ์เด้นเปิดโอกาสให้วลีไทยสร้างสถานการณ์ และพลิกกลับมาชนะได้ แม้ว่าจะเสียเปรียบทั้งจำนวนผู้เล่นและจำนวนปืน และหลังจากรอบนี้แหละครับอินฟินหลุดกระจุยกระจายเลย วิบให้เห็นจังหวะทุกอย่างช้าไปเหมือนแบบหมดพลัง และท้ายที่สุดครับ Valee Thai Esports ปิดเกมไปได้อย่างสวยงาม สองต่อ ศูนย์ เซต ส่งผลให้พวกเขาเป็นทีมสุดท้ายเข้าสู่ลีกได้สำเร็จ เป็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดอย่างมากสำหรับ Valee Thai Esports แม้ว่าพวกเขาจะได้โอกาสครั้งที่ สอง จากเหตุการณ์ส้มหล่นในครั้งนี้ แต่การเล่นที่เจอกับอินฟิน เป็นบทพิสูจน์ชัดเจนว่าพวกเขาแข็งแกร่งกว่าเดิม และเข้าใจเกม Valorant มากกว่าเดิมครับ สรุปผลกันอีกทีนะครับ ก็เป็นทีม Ban Nong Chok และ Valee Thai Esports ที่สามารถเอาชนะอินฟินและเข้าสู่ลีกได้สำเร็จครับทำให้ตอนนี้ลีกไทยเราพร้อมลุยกันแล้ว ความเดือดของการแข่งขัน VCT Challengers ประเทศไทยมีกำหนดการเริ่มต้นที่วันที่ทำให้ตอนนี้ลีกไทยเราพร้อมลุยกันแล้วครับ ความเดือดของการแข่งขัน VCT Challengers ประเทศไทย มีกำหนดการเริ่มวันที่ ยี่สิบหก โดยประมาณ ส่วนตารางการแข่งขันและสายการแข่งขันนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Valorant Thailand Esports ได้เลย ส่วนตารางการแข่งขันและสายการแข่งขันนะครับ ก็สามารถไปดูที่เพจ Valorant Esports Thailand ได้เลยนะครับผมคือเพิ่งประกาศตอนที่ผมกำลังอัดคลิปเลยฮะสำหรับคลิปนี้ผม พี ซี เอฟ เอ็กซ์ ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ